ถามละครเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็บู๊แหละค่ะ แล้วก็มีรักโรแมนติกด้วย แล้วก็รักสามเศร้าค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ เป็นบู๊บู๊ที่ไม่ได้บู๊ที่เมืองไทยอะครับ เราไปบู๊กันที่ฝรั่งเศส
ใช่แล้ว
เป็นคิวบู๊แล้วก็ก็บอกแล้วว่าทีวีซีไม่ธรรมดาครับ
อือฮึ
ก็ต้อง ทำทั้งทีก็ต้องทำให้เต็มที่ไปฝรั่งเศสกันมาสิบกว่าวัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็กลับมาบู๊ที่เมืองไทยกันต่อ
ครับผมผมก็เล่นเป็นโดนเป็นน้องพี่เจนนี่ครับ ซึ่งในเรื่องก็คือเหมือนเราเราเรามีมีปัญหากันตั้งแต่เด็กเราไม่ได้เจอกันแล้วก็คือ
พลัดพรากกันมานาน
ก็คือทั้งเรื่องจะจะจะเหมือนพยายามที่จะมีความสุขของครอบครัวคือมาระหว่างพี่กับน้อง แต่ก็จะมีอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาครับ
อืมอืม
ต่อไปนี้พี่อาร์ตเป็นไงบ้างครับ
ครับด้วย
เรื่องนี้ก็ก็ค่อนข้างรับบทหนักนิดนึงครับเล่นค่อนข้างห่างวัยนิดนึงเล่นเป็นนายกรัฐมนตรีครับเล่นเป็นแฟนเจนนี่ครับแล้วก็แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ความรักกับเจนนี่เป็นรักสามเศร้าพี่ป๋อร่วมด้วยหนึ่งในสามเนี่ยครับครับผม
ต้องมีการทบทวนยังไงกับบทบาทไหมครับเพราะค่อนข้างเล่นห่างวัยอยู่พอสมควร
ใช่ครับก็ก็ก็จะจะคอยไปศึกษาเกี่ยวกับพวก YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับไปดูนายกรัฐมนตรีพูดยังไงแล้วก็ได้ได้ความรู้เกี่ยวกับการพูดจากพี่โหน่งด้วยจากผู้กำกับจากจากอาปิ่นจากพี่ป๋อจากเจนนี่ค่อยๆพูดค่อยๆคิดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นค่อนข้างห่างไวนิดนึงค่อนข้างกดดันพอสมควร ครับ
อ่าฝากคนนี้บ้างดีกว่าครับเป็นไงครับกับบทบาท
ค่ะ ในเรื่องก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ารับบทเป็นเป็นตี้ค่ะ ในเรื่องก็จะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้พี่เจนนี่กับพี่อาร์ตแตกคอกันค่ะ
อ่า อืม
เป็นตัวกลางที่ทำให้เขาเลิกกัน เรื่องนี้รับร้ายใช่ไหมคะ ร้ายคุณหนูคุณหนูอะค่ะค่ะ
โอเคนะ อ่ะโอเคถึงไหน
แผน
อะไรนะคะ
อะไรนะฮะ
on air เมื่อไหร่ครับ
น่าจะสิงหา
สิงหาครับสิงหาน่าจะ on air
ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับถ่ายทำ
เจ็ดสิบค่ะ
ฝากนะฝากละครแล้วกันครับ
เจนนี่เจนนี่เลยเจนนี่
อ่ะพี่ป๋อครับ
อ้าว
อืม
ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนกันแล้วกันนะครับ ในนามของละครเรื่องหงส์สะบัดลายนะครับ จากบริษัททีวีซีนนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ครับ ก็เป็นแนวใหม่แน่นอนนะครับ เป็นแนวการเมืองผสมกับแนวบู๊ดราม่าแล้วก็จะมีเรื่องราวของแอคชั่นสนุกๆอีกมากมายเลยทีเดียว
รักๆด้วย
แล้วก็มีเรื่องราวต่างประเทศอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ฉากสวยๆคิวบู๊มันๆติดตามได้ครับในหงส์สะบัดลายครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาเหรอ แล้วเขาวนเวียนอยู่ เรายังอยู่เหรอ ก็ยังใช้ชื่อกู ยังใช้ชื่อเราอยู่